จากการที่เราไปไหว้พระก็ดี ไปบนบานศาลกล่าวต่อสิ่งศักดิ์สิทธิ์ตามสถานที่ต่างๆ ก็ดีนะครับ ผมคิดว่าทุกท่านนั้นเคยไปบนบานศาลกล่าว เคยไปขอตามวัด ตามพระศักดิ์สิทธิ์ต่างๆ ตามสถานที่ศักดิ์สิทธิ์ต่างๆ ที่ท่านคิดว่าการขอนั้นจะช่วยท่านได้ จะช่วยให้ท่านสมหวังตามที่ท่านขอได้ ตรงนี้ผมก็ถือว่าเป็นความเชื่อของแต่ละคนนะครับ แต่สำหรับผมแล้ว การขอนั้นผมถือว่าไม่มีอยู่จริง ไม่มีสิ่งใดนะครับ ที่จะประทานพรหรือประทานความสำเร็จให้กับตัวเราเองได้ ถึงเราจะขอเรื่องเล็กหรือเรื่องใหญ่ ไปขอ 100 คน ผมว่าอาจจะมีประสบความสำเร็จสักหนึ่งคน หรืออาจจะไม่มีเลย ครูบาอาจารย์ท่านได้บอกว่านะครับ การขอนี้ไม่ได้มีอยู่จริงในพระพุทธศาสนา เนื่องจากว่าพระพุทธเจ้านั้น ท่านไม่เคยสอนเรื่องการขอ ท่านเน้นให้การปฏิบัติอย่างเดียว ไม่มีสิ่งใดบนโลกนี้นะครับ ที่จะประทานพรให้เรานั้นสุขสมหวังได้ เราขอสิ่งนี้สิ่งนี้มา เราจะได้ความสุขที่จะจากการขอได้ ประสบความสำเร็จจากการขอได้ ตรงนั้นไม่มีอยู่จริง ถ้าขอได้จริงบนโลกนี้นะครับ ก็ไม่มีความเสื่อมใดๆ ทั้งสิ้น เราเจ็บป่วยเราก็ไปขอว่าให้หายป่วย ถ้าเรากำลังจะตุย ก็ไปขอเพื่อไม่ให้ตุย หรือว่าอยากมีโชคมีลาภเราก็ไปขอกัน ลองนึกดูให้ดีนะครับว่าการขอนี้ สามารถขอแล้วสำเร็จทุกคนไหม ถ้าทุกคนขอแล้วสำเร็จ ตรงนั้นผมจะเชื่อว่าการขอนั้นมีอยู่จริง โดยประสบการณ์ของผมแล้ว ผมก็เคยขอนะ เคยไปบนบานศาลกล่าว เคยไปกราบอ้อนวอนขอ แล้วปรากฏว่าก็ไม่ได้ตามที่ขอ แม้แต่เรื่องเล็กๆ ผมยังไม่เคยได้เลย เมื่อผมได้มาเจอคำสอนในพุทธวจนะนะครับ ผมก็ถึงบางอ้อเลยว่า ทุกสิ่งทุกอย่างบนโลกนี้ เกิดขึ้นด้วยเหตุทั้งนั้น เราทำกรรมดีมา เราสร้างทานศีลภาวนา สร้างทานศีลภาวนามาดี ทำกุศลกรรมบถ 10 มาดี ผลนั้นก็ย่อมตอบให้เราอยู่วันยังค่ำ ถึงเราจะขอหรือไม่ขอ ผลนั้นก็ต้องตอบให้เรา ตอบสนองให้เราได้รับผลนั้น แต่ถ้าเราทำอกุศลมานะครับ ต่อให้เราไปขออย่างไร อกุศลนั้นก็ส่งผลให้เราอยู่ดี เมื่อผมได้ศึกษาพุทธวจนะแล้ว ผมก็ถึงบางอ้อเลยว่า อ๋อ มันเป็นอย่างนี้นี่เอง เหตุเป็นอย่างนี้นี่เอง แต่เรื่องการบนบานศาลกล่าวนี้นะครับ ขอบอกเลยว่าไม่มีสอนในพุทธศาสนา พระพุทธเจ้านั้นไม่ได้สอนเรื่องการขอการบนบานศาลกล่าว ผมคิดว่าหลายๆ ท่านก็คงจะรู้แล้วนะครับ ในเรื่องตรงนี้ พระต่างๆที่เป็นพระศักดิ์สิทธิ์เนี่ย ก็โอเคครับ เป็นที่กราบสักการะบูชาของสาธุชนทั่วไป ผมก็เคยไปกราบไหว้หลวงพ่อต่างๆนะครับ อย่างเช่น หลวงพ่อโสธร ผมก็เคยไป แล้วก็หลวงพ่ออะไรวัดพระพิษณุโลกครับ พระพุทธชินราช ผมก็ไปกราบมา หลวงพ่อทันใจนะครับ ที่วัดพระธาตุดอยคำผมก็ไปมาแล้ว ผมก็เคยขอ แต่ปรากฏว่าการขอนั้นผมก็ไม่ได้อะไร หรือว่าผมไม่มีศรัทธาก็ไม่รู้นะ ผมอิงความเป็นจริงว่าการขอนั้นไม่มีอยู่จริง สิ่งนั้นก็เลยไม่ให้ผม แต่ผมเชื่ออย่างเดียวว่าการขอนั้นไม่มีอยู่จริง แล้วคนที่ไปขอแล้วประสบความสำเร็จ ในพุทธวจนะนะครับ ได้บอกไว้แล้วว่า คนที่ไปขอแล้วประสบความสำเร็จตามที่ขอนั้น ล้วนแต่เป็นบุญเก่าส่งผลทั้งนั้น เป็นบุญเก่าที่ทำมาในชาติที่แล้ว ชาติปัจจุบันนี้ ฉะนั้นแล้วนะครับ ผมจะบอกทุกท่านว่า อยากให้ทุกท่านนั้นลองเปลี่ยนจากการขอ เป็นการแผ่บุญดีกว่าไหมครับ ผมว่าจะเป็นสิ่งที่ดีด้วยไป จะเป็นสิ่งที่ดีด้วยซ้ำไป การแผ่บุญการแผ่เมตตานี้ก็ถือว่าอยู่ในกุศลกรรมบถ 10 เหมือนกัน หลังจากนั้นมานะครับ เมื่อหลายปีก่อนนะผมเคยไปขออะไรเงี้ย แล้วผมก็ไม่ได้นะ ผมก็กลับมาศึกษาธรรมะ สัจจะความจริงมากขึ้น ผมก็ถึงบางอ้อว่า โอ้ การขอการบนบานศาลกล่าวนี้ไม่มีอยู่จริง แล้วคนที่เขาได้นั้นเขาได้เพราะเหตุและปัจจัยของเขาเองที่เขาทำมานะครับ ตอนนี้ผมก็เลยเปลี่ยนใหม่ว่า เปลี่ยนจากการขอ อย่างสมมุติว่าผมไปไหว้พระทันใจแล้วกัน ที่วัดพระธาตุดอยคำ ผมเห็นเนี่ย พวงมะลิเต็มไปหมดเลยที่เขามากราบไหว้มาบูชากัน ตอนนี้ผมก็จะเปลี่ยนจากการขอเป็นการแผ่บุญให้บ้างแล้ว เพราะผมถือว่าในแต่ละวันนี้ผมได้ปฏิบัติธรรม ได้ปฏิบัติกุศลทุกวัน ทานศีลภาวนานี่ผมทำผมทุกวันเลย ผมถือว่าผมไปไหน ผมถือว่าผมมีบุญ ใจผมผ่องใสจากการกระทำทานศีลภาวนามาในแต่ละวันของผม ผมก็เปลี่ยนจากการขอเป็นการแผ่บุญบ้าง แผ่บุญให้กับเหล่าเทวดาภพภูมิทั้งหลายที่อยู่บริเวณแถวนั้น เทวดาที่ปกปักรักษาองค์พระ แผ่ถวายบุญกุศลนั้นให้กับหลวงพ่อต่างๆ ที่เป็นพระศักดิ์สิทธิ์ ที่ยกให้ว่าเป็นพระศักดิ์สิทธิ์ ก็สรุปว่าเปลี่ยนจากการขอเป็นการแผ่บุญ ตรงนี้ผมว่าเราน่าจะได้กุศลเพิ่มมากกว่านะ ส่วนต่างๆนั้น บางคนบอกว่า บางคนนั้นเมื่อขอแล้วไม่ประสบความสำเร็จเลย มาครั้งที่หนึ่ง ครั้งที่สอง ครั้งที่สาม ก็ไม่ได้อะไร ผมว่านะ จะทำให้เราเนี่ยหมดศรัทธาในพระพุทธศาสนาไปโดยปริยาย ทำให้ท้อว่าไม่อยากปฏิบัติอะไรต่อแล้ว ไม่อยากทำบุญแล้วอะไรเงี้ย หลายๆ คนมีความคิดแบบนี้ เมื่อขอแล้วไม่สำเร็จ ก็จะหันไปพึ่งอย่างอื่น หรือไปกระทำการอันเป็นอกุศลอย่างอื่น ก็ขอให้จำไว้ครับว่า อันนี้มาพูดเล่นกันเฉยๆนะครับ มาพูดหลักความจริง หลักความจริง ผมจะบอกว่าการขอนั้นไม่มีอยู่จริง เราเปลี่ยนจากการขอเป็นการแผ่บุญจะดีกว่าไหม ถ้าเราแผ่บุญให้กับหลวงพ่อศักดิ์สิทธิ์องค์นั้น เทพเทวดาที่ปกปักรักษา แล้วก็ภพภูมิทั้งหลายเนี่ย ที่อยู่แถวนั้นเนี่ย ผมว่าน่าจะได้ประโยชน์มากกว่านะ เพราะการแผ่บุญแผ่เมตตาเนี่ยอยู่ในกุศลกรรมบถ 10 อยู่แล้ว นี่คือเป็นการทำความดี เป็นการแผ่เมตตาจิตความปรารถนาดีเนี่ย ให้กับเขา ให้กับภพภูมิทั้งหลายนั้นด้วยนะครับ ถ้าใครยังคิดว่าเป็นการขออยู่แล้ว ขอให้เปลี่ยนใหม่นะครับ การขอนั้นไม่มีอยู่จริง เชื่อผมเถอะ ถ้าทุกอย่างการขอมีอยู่จริง ป่านนี้มีแต่คนรวย มีแต่คนแบบสมหวังเต็มไปหมดแล้วครับ ทุกอย่างที่เขาได้มานั้นได้มาจากบุญกุศลของนั้น ทำกุศลกรรมบถ 10 เนี่ย ให้ได้ครบทุกข้อ สำหรับผมเองแล้ว ผมก็ถือแค่ทาน ศีล ภาวนา แล้วก็การแผ่เมตตา แผ่กุศลจิตบุญต่างๆเนี่ยที่เรามีอยู่เนี่ย ให้กับภพภูมิทั้งหลาย ผมว่าแค่นี้ผมก็เพียงพอแล้ว แต่กุศลกรรมบถ 10 ที่ผมก็สามารถทำได้ครบนะครับ ขอให้ทุกท่านนั้นลองคิดใหม่ดูนะครับว่าเราเลิกขอเถอะ เราอย่าไปขอเลย เราไปแผ่บุญให้บ้างดีกว่า แล้วก็สร้างกุศลให้กับตัวเราเอง สร้างเหตุสร้างปัจจัยให้กับเรา ตรงนี้ครับ ผมว่าเป็นสิ่งที่จะมาตอบสนองเรานั้น เมื่อเวลามาถึง เมื่อกำลังบุญนั้นเต็มพร้อมที่จะส่งผลให้เรา